ออกกำลังเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะไปอาบน้ำนึกขึ้นได้นึกขึ้นได้ค่ะว่าได้สั่งแชมพูมะกรูดไว้แล้วก็ส่งแล้วมาเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกัน เพื่อนๆออกกำลังกายกันหรือยังคะ แชมพูมะกรูดใช่หรือไม่โอ้มาดูกันแล้วว้าว โหแพ็คซะอย่างแน่นหนาเลยค่ะ สักครู่นะคะ มาแล้ว ชอบมากๆเลยค่ะผลิตภัณฑ์แบบนี้นะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ แชมพูสมุนไพรมะกรูดผสมขิงด้วยค่ะแชมพูสมุนไพรมะกรูดผสมขิงค่ะเพื่อนๆดูสิ ว้าวดูนะ สรรพคุณนะคะช่วยทำความสะอาดเส้นผมแก้คันศีรษะลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมบำรุงผมแล้วก็รากผมทำให้สุขภาพผมดีค่ะดูสิ วิธีใช้เท ยาสระผมลงบนศีรษะ ขยี้เบาๆในครั้งแรกล้างออกครั้งที่สองหมักไว้ 2-3 นาทีแล้วล้างออกสระบ่อยๆได้ตามที่ต้องการดูสิคะดูสิคะเห็นไหม ผลิตจากนะตำบลกระแสง ตำบลกระแสง กระแสงอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ นี่หน่อยเป็นเจ้าของห้างนะห้างmoomallไงห้างmoomallหรือแอปพลิเคชันmoomallที่เป็นอีคอมเมิร์ซออนไลน์อยู่ในมือถือของทุกคนนะมีทั้งสินค้าแล้วก็การบริการด้วยใช่ไหมแล้วปรากฏว่าการบริการก็คือมีร้านหนึ่งอ่ะเขาชื่อร้านวันวิสา วันวิสานะเขาเป็นร้านทำผมด้วยนะแล้วเขาก็ใช้แชมพูตัวนี้นะในการทำ สระผมให้กับลูกค้า เราก็เลยอยากจะได้บ้างเพราะว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยเราชอบอยู่แล้วนะเวลาไปที่ไหนนะอยากจะได้ โอ้ยหอมด้วยค่ะมาเลยหน่อยอาออกกำลังกายมานะเราจะสระผมซะหน่อยเลยมาเลยมาเลยมาเลยเขาบอกว่าให้ใช้แชมพูใช่ไหมใช้แชมพูมาเลยมาเลยนี่นะมาเลยใส่เลยนะ นี่นะ ในรอบแรกก่อนใช่ไหมรอบแรกก่อนใช่ไหมนี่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 รอบแรกแล้วทำไมแล้วทำไมล้างออกคุณรัฐสวัสดีค่ะคุณรัฐพอดีหน่อยไปออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็กำลังจะไปอาบน้ำแล้วปรากฏว่านึกขึ้นได้เมื่อวานนี้ สบู่ไม่ใช่แชมพูที่สั่งไว้แชมพูมะกรูดมาส่งแล้วจากร้านวันวิสาของห้างหน่อยเอง ดีจังเลย ซื้อไปนี่นะ ราคา 70 บาทนะ ค่าส่งก็แล้วแต่สถานที่ 25 บาทหรือ 30 บาทก็แล้วแต่นะ แต่ว่ามันสะดวกอะ เราไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน อยู่บ้านเราก็ได้ละอ่ะเขาบอกว่าล้างแล้วครั้งที่หนึ่งใช่ไหมขยี้มาเลยล้างน้ำออกนะ โอ้โหหอมจังเลยอะ หอมมากๆเลย โอ้โห รู้สึกว่าผมมันใสขึ้นเลยอะ มะกรูดมันดีอย่างนี้นี่เองสักครู่นะคะ ใครอยากได้ทักมานะ ใครอยากได้ทักมา คราวนี้หน่อยก็จะหมักอย่างที่เขาบอกนะ เขาบอกว่าให้เรารอบสองใช่ไหม ให้หมัก2 ถึง 3 นาทีใช่ไหม มาเลย หมักแล้วนะ หมักเลย2 ถึง 3 นาทีเราจะทำอะไรดี เราก็คุยกันสิ คุยกันนะคะว่า <coughs> ใครอยากได้ทักมาเลยนะคะ แชมพูมะกรูด ปกติแล้วว่าเวลาที่เราไปเที่ยวงานโอท็อปใช่ไหมเราก็จะชอบแวะสำหรับหน่อยนะเราก็จะชอบแวะร้านโน้นร้านนี้ที่มีผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างนี้แหละ แล้วเราชอบอยู่แล้วว่าธรรมชาติมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เราอายุยืนยาวเอาแล้วนะไหนจะหมักแล้วนะ นี่ถือว่าหมักนะ หมักแล้วนะ ตอนนี้เราก็จะคุยกันค่ะ ร้านวันวิสานะคะจำหน่ายอยู่บนห้างมูมอลนะคะ ถ้าใครไม่เคยมีห้างมูมอลอยู่ในมือถือนะ ง่ายๆเลยค่ะ โหลดเลยนะคะ โหลดมูมอลค่ะ MOO สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสิริค่ะ นี่คือโหลดนะคะ โหลด MOOMALL โหลดเข้ามาเนี่ย โอ้โห จะมีหน้าหลักนะ สินค้าเป็นหมื่นๆรายการเลย แต่ถ้าต้องการตัวนี้ ถ้าต้องการตัวนี้ทักหน่อยมาก็ได้ หรือจะโหลดเองก็ได้นะ โหลดแล้วก็กดเข้าไปนะ มันจะมีอาคารนะ สีเหลืองหลังคาขาวๆดำๆนะ แล้วเขาก็ บอกว่ามันเป็น e-voucher e-voucher เราก็กดเข้าไปปึ้ง โอ้โห ร้านค้ามากมายนะ มีทั้งร้านอาหารต่างๆ พิซซ่าฮัท โออิชิ ห้างต่างๆ โลตัสอะไรต่างๆ ใช่ไหม น้ำมันก็มี ปุ๋ยก็มี แต่วันนี้เราต้องการแชมพูมะกรูดธรรมชาติของเรานี่ ให้ไปที่ข้างบนนะ คำค้นหา เขียนคำว่า วันวิสา วัน วอไม้หันอากาศ นอวัน วออีวิ สออาสานะ พอกดเข้าไปปั้ง โอ้โห เจอร้านเลย กดเข้าไปเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ กดเข้าไปคุยกับเขาได้เลย แล้วก็สั่งนะ แล้วก็กดชำระเงินได้เลย สวัสดีค่ะ นี่คือเป็นร้านวันวิสาอยู่ปทุมธานี เหมือนคุณสิริอนันต์เลย ที่อยู่ปทุมธานีนะคะ แต่นี่คุณสิริอยู่คลองสอง แต่ร้านนี้อยู่อำเภอเมือง อยู่อำเภอเมือง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้จำหน่ายนะ แชมพูสมุนไพรมะกรูด มะกรูดไม่ใช่มะกรูดเฉยๆ ผสมขิงอีกต่างหาก อุ๊ย รู้สึกผมเย็นขึ้นแล้ว มันซ่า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  เมื่อกี้ล้างครั้งแรกใช่ไหม ก็มีความรู้สึกแล้วว่ามันเหมือนกับสะอาดอะ มันเหมือนกับสะอาด เพราะว่า โอ้โห หน่อยออกกำลังกายมาตั้งแต่ตี 5 ใช่ไหม เหงื่อออกเต็มเลย แล้วยิ่งใส่ชุดออกกำลังกายนี่ด้วย เจสันนี่ด้วยใช่ไหม มันก็เบิร์นหมดเลยเนี่ย เหงื่อเต็มไปหมดเลย กำลังจะไปอาบน้ำพอดี โชคดีจังเลยนึกขึ้นได้เนี่ยนะคะ เห็นไหม โอ้ มา หน่อยล้างแล้วนะ 2 นาทีแล้วนะ เราคุยกัน หมักแล้ว 2 นาทีก็จะล้างออก คราวนี้ล้างออกแล้วนะคะ ล้างออกค่ะ อื้อหือ หอมมากๆ เลยค่ะ เพื่อนๆ หอมมากๆ อ่ะ กลิ่นขิงด้วยนะ มันก็ซ่านๆ อย่างเงี้ยนะลูก โอ้โห มันเหมือนเนี่ย ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหมเนี่ย มันสะอาดมากๆ เลยอ่ะ ไม่มีความมันของเหงื่อหรือว่าไขมันที่มันออกมาเลยอ่ะ สรรพคุณของมันนะคะ หน่อยอ่านสรรพคุณให้อีกครั้งนะคะ ช่วยทำความสะอาดเส้นผม แก้คันศีรษะ ใครคันศีรษะมาเลยนะคะ ใครคันศีรษะ แก้คันศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม บำรุงผมและรากผม ทำให้สุขภาพผมดี เย้ แค่ 70 บาทเองอะ แล้วก็เสียค่าส่ง เราไม่ต้องเสียค่ารถไปเดินงานโอท็อปที่ไหนเลยอะ ดีไหมคะเพื่อนๆ โอ้ย ถ้าใครต้องการนะ เดี๋ยวหน่อยก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะ แล้วหน่อยก็จะมาส่งข่าวเรื่อยๆนะ ใครต้องการก็บอกเลยนะ กดมาเลย ไปแล้วนะ <laughs> อาบเสร็จแล้วไปแล้วนะ สระเสร็จแล้วไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ แชมพูมะกรูดผสมขิงค่ะ แชมพูมะกรูดผสมขิง จากอำเภอ ไม่ใช่ จากอำเภอสามโคก ตำบลกระแซงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ อย่าลืมทักมานะคะ อย่าลืมทักมาค่ะ นะคะ ร้านของหน่อยอยู่ในห้างหน่อย เดี๋ยวหน่อยส่งลิงก์ให้ ส่งลิงก์ให้นะ สวัสดีค่ะโค้ชโชโดก โดยเดี๋ยวเพิ่งสระผมเสร็จแล้วไปดูไลฟ์นะ แล้วก็แชมพูสมุนไพรมะกรูดผสมขิง แชมพูผสมไพรมะกรูดผสมขิง เดี๋ยวขอแคปไว้หน่อยนะ เดี๋ยวเปิดก่อน เปิดก่อนนะ ดูผมนะ น่าใช้มากเลยค่ะ แล้วมันผมมันเนี่ย ได้ยินเสียงไหม เนี่ยมันดังกิ๊ดกิ๊ดกิ๊ดเลย มันแบบว่า โอ้โห มันใส มันสะอาดอะ ไม่มีความมันเลยอะค่ะ โอ้โห ดูผมหน่อยสิ ขอแคปหน่อยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวขอพันผมก่อนค่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ อือหือ ไปไหนไปกันค่ะ คราวนี้ไปไหนไปกัน ไปไหนไปกัน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายด้วยนี้ด้วย บ๊ายบายด้วยแชมพูมะกรูดผสมขิงค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe <laughs> แล้วก็สั่งนะ สั่งมาแค่ 70 บาท มันมีค่าส่งนิดหน่อยนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ